আখি জল, আখি জল, একদিন ফোটা আখি জল, একদিন আখি জল ফিরিয়া ঝরা গোলাবে শোনাবে আমার হীরা আনিয়া গোলাবে। আমার ফিরিয়া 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 আমার যে সরাগলে আসে। আখি জল, আখি জল, একদিন ফিরিয়া ফিরিয়া আখি জল ঝরে যেন আনিয়া সমাধি হাতের শরাবে।
ผ้าคัตตอนร้อยลายปาเต๊ะบล็อกอินโด เป็นพื้นสีม่วง มีลายตรงเชิงชายผ้า ถ่ายวงกว้างโดยรวมจะเป็นงานบล็อกปาเต๊ะอินโดค่ะ เป็นงานมีตำหนิเส้นขาวช่วงสั้นๆที่บริเวณชายผ้านะคะ ขนาดผ้าตัวนี้อยู่ที่ 160 เซน หน้าผ้า 42 นิ้วค่ะ ผ้าลายปาเต๊ะเนื้อคอตตอนร้อยสีส้ม เป็นลายปาเต๊ะมาเล ถ่ายวงกว้าง ผ้าขนาด 160 เซนคูณหน้าผ้า 42 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นรอยต่อผ้าอยู่ 1 จุด ผ้าคอตตอนร้อยพิมพ์ทอง พื้นสีน้ำเงินพิมพ์ทอง ขนาดผ้า 2 เมตร หน้าผ้า 42 นิ้ว ราคาขายที่ 99 บาท สีน้ำเงินพิมพ์ทอง เนื้อคอตตอนร้อย ขนาดผ้า 2 เมตร หน้าผ้า 42 นิ้ว ราคาขาย 99 บาท ผ้าคอตตอนร้อยพิมพ์ทองพื้นสีม่วง ชายผ้าจะเป็นสีม่วงเข้ม พิมพ์ทองทั้งผืน ไม่มีตำหนิ ขนาดผ้าอยู่ที่ 2 เมตร หน้าผ้า 42 นิ้ว ราคาขายผืนนี้อยู่ที่ 99 บาท เนื้อคอตตอนร้อยพิมพ์ทองพื้นสีม่วง พิมพ์ทองทั้งผืน ไม่มีตำหนิ ขนาดผ้า 2 เมตร หน้าผ้า 42 นิ้ว ราคาขาย 99 บาท ชายผ้าจะเป็นสีม่วงเข้ม สามารถตัดเสื้อเชิ้ตได้ ตัดชุดได้ ตัดกระโปรงสวยๆ